กระดิ่งบ่แจ้งเตือนคือของหมู่เพิ่น เกิดปัญหาจากอิหยังจ้า มื้อนี้สาวหล่าสิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามนี้ ก็คือเว้าง่ายๆ ว่ากระดิ่งแจ้งเตือนในเฟซบุ๊กของเพิ่นบ่ได้รับข้อความการแจ้งเตือนใดๆ เลย เว้าง่ายๆ ว่าบ่ฮู้ว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามา หรือมีการแจ้งเตือนต่างๆ มื้อนี้สาวหล่าก็เลยสิพาเข้าไปตั้งค่าจ้า ก็คือบางเครื่องบางมือถือของบางคน ระบบเฟซบุ๊กเขาบ่ได้อัปเดตการใช้งานอัตโนมัติ เฮาจึงจำเป็นต้องเข้าไปตั้งค่าเองก็มีจ้า ซึ่งก็เป็นส่วนน้อย เพราะว่าส่วนมากแล้วมันก็สิเกิดการแจ้งเตือนอัตโนมัติ เดี๋ยวหล่าสิพาเข้าไปเฮ็ดจ้า ว่าไปตั้งค่าให้กระดิ่งแจ้งเตือนปกติเฮ็ดแบบใดจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เริ่มต้นเลยเฮาก็สิเข้ามาหน้าเฟซบุ๊กหรือหน้าเพจเฮาเลยเนาะจ้า เข้ามาหน้าหลักเลย พี่น้องสังเกตมุมล่างด้านขวาจ้า สิเห็นเป็นรูปกระดิ่งจ้า ตรงที่ข้างล่างเลย สิมีกระดิ่งแจ้งเตือนนี่จ้า ตรงที่หล่าเอาวงกลมมาใส่เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็คือหันปกติแล้วถ้าเปิดการตั้งค่าให้กระดิ่งแจ้งเตือน ระบบสิแจ้งเตือนแบบนี้เลยจ้า ว่าตอนนี้มีคนส่งข้อความหรือว่ามีคนถูกใจ มีคนส่งดาวอีหยังมาให้เฮาเด้อ หรือการแจ้งเตือนจากระบบเฟซบุ๊กเองก็สิมาแจ้งเตือนตรงนี้ทั้งหมดเนาะจ้าเนาะ หน้านี้เฮาสามารถเข้าไปตอบคอมเมนต์ของคนที่พิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์เฮามาได้ หรือเฮาสิขอบคุณสำหรับคนที่ส่งดาวผ่านช่องทางนี้เลยก็ได้เนาะจ้า ตรงนี้สิซ่อยให้เฮาเห็นคอมเมนต์ทั้งเบิดเลยว่ามีผู้ใดพิมพ์คอมเมนต์หยังเฮามาแหน่ เดี๋ยวสาวหล่าสิลองกดเข้าไปตอบให้เบิ่งเนาะจ้า มันสิเด้งไปหน้าคลิปนั่นหรือโพสต์นั่นเฮาเลย สาวหล่าสิลองกดตรงที่เพิ่นบอกว่าได้รับดาวเนาะจ้าเนาะ กดเข้าไปแล้วพี่น้องสังเกตบ่จ้า สิมาโชว์ตรงนี้เลย เฮาก็สามารถตอบกลับขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสาวหล่าสิพิมพ์ขอบคุณค่ะเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ดาวสาวหล่าจ้า เฮาก็กดส่งไปเลย ย้อนกลับไปก็สิมาอยู่หน้าเก่าจ้า สมมุติสาวหล่าสิตอบคอมเมนต์ตัวนี้ เฮาก็คลิกไป เห็นบ่ ก็สิไปโชว์คลิปนั่นได้เลย เป็นการที่หันผู้ใดพิมพ์คอมเมนต์อีหยังเฮามา เฮาก็สิมาเห็นอยู่นี่ทั้งเบิด แล้วก็เป็นการตอบได้แบบง่ายๆ เลยเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าโดยตามจริงแล้วสาวหล่าก็บ่ค่อยได้ตอบ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคนคอมเมนต์ก็สิค่อนข้างคอมเมนต์มาหลายเนาะ แต่สาวหล่าไล่อ่านทุกอันเด้อจ้าเด้อ ก็ขอบคุณกำลังแรงใจทุกคนหลายๆ จ้า เดี๋ยวสาวหล่าสิพาไปตั้งค่าเลยจ้า สำหรับผู้ใดบ่แจ้งเตือนจ้า ไปตรงขีดสามขีดมุมล่างด้านขวาเลยจ้า ถ้าบางคนถ้าเป็น Android จะอยู่มุมบนเด้อจ้าเด้อ มุมบนด้านขวา หาเมนูที่เป็นขีดสามขีดนี่จ้า ตรงที่หล่าเอาวงกลมใส่เนาะ กดเข้าไปเลยจ้า ปัดขึ้นไปจะเห็นคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ ตรงนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้เลย กดตามสาวหล่าเลยจ้า สิเห็นคำว่าการตั้งค่าจ้า เฮาก็กดตรงนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งจ้า ระบบสิเด้งมาหน้านี้จ้า พี่น้องเห็นหรือยังจ้า การแจ้งเตือนที่เป็นรูปกระดิ่งอยู่นี่เด้อจ้าเด้อ ให้พี่น้องกดเข้าไปในเมนูการแจ้งเตือนที่มีรูปกระดิ่งอยู่ สิสังเกตว่าตรงกระดิ่งเนี่ย เพิ่นสิมีเมนูให้หลายเลยว่าเฮาสิเปิดการแจ้งเตือนนี่ ให้ระบบแจ้งเตือนทางกระดิ่งนี่ในเรื่องใดๆ แน่ วิธีการง่ายๆ ก็ให้พี่น้องคลิกเข้าไปเบิ่งได้ทุกโตเลยจ้า ว่าของเฮาเป็นปิดหรือเปิดอยู่ เช่น สาวหล่าสิลองเลือกอันแรกให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า คำว่าแท็ก นี่ของสาวหล่าก็สิเปิดอยู่ทั้งหมด หั้นผู้ใดปิดอยู่ก็ให้ไปกดเปิดเนาะจ้าเนาะ เฮาก็ย้อนกลับไป อันที่สอง การเตือนความจำ เฮาก็เป็นเปิดอยู่ ถ้าผู้ใดปิดก็ให้เปิดคืน กิจกรรมอื่นๆ เกี่ยวกับเพจของคุณ นี่จ้า เฮาก็เฮ็ดให้มันเป็นเปิดเนาะจ้า ว่าแจ้งบอกว่ามีไผกดถูกใจ มีคนคอมเมนต์ เฮาก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนอันสุดท้ายจ้า ตรงคำว่าพุชเนาะจ้า ตรงนี้จะต้องเปิดอยู่จ้า ถ้าผู้ใดปิดอยู่ เว้าง่ายๆ ว่าเมนูทั้งเบิดในเมนูการแจ้งเตือนนี่ ถ้าตัวใดปิดอยู่ก็ให้เปิดขึ้นเนาะจ้าเนาะ หลังจากเปิดใช้งานทั้งเบิดแล้ว หั้นระบบบ่ทันได้แจ้งเตือน กระดิ่งทันได้ขึ้น แนะนำให้พี่น้องเปิดปิดโทรศัพท์ใหม่ เพื่อให้มันอัปเดตจ้า แสดงผลใหม่ บางทีเฮาเฮ็ดไปแล้วระบบมันบ่ทันได้อัปเดต หรือหั้นผู้ใดที่เปิดปิดใหม่แล้วการแจ้งเตือนก็ทันได้ขึ้น จะต้องรายงานปัญหาถึง Facebook จ้า ให้เพิ่นซ่อยเหลือ ซึ่งวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่หรือรายงานปัญหา เดี๋ยวสาวหล่าสิมาเฮ็ดคลิปแนะนำอีกทีหนึ่งจ้า เพราะว่าตอนนี้มีหลายคนติดปัญหาเรื่องเงินบ่เข้าตามรอบ หรือเงินบ่ตัดยอด หรืออิหยังทุกอย่างเลย บัญชีจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวสาวหล่าสิมาเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ถ้าต่อคลิปนี้เลยมันสิยาวเกินไปจ้า แล้วก็ที่สำคัญ ไผมีข้อสงสัยในการสร้างรายได้อิหยัง ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ข้อสงสัยคำถามมาไว้ได้เลย เดี๋ยวสาวหล่าสิมาเฮ็ดคลิปแนะนำอีกทีหนึ่งจ้า